ถือกิลีปะอาปีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลูกเต้าเล่าแพ้อาปี
ตัวนี้ลูกออกฟอร์ดครับ
ตัวนี้ลูกออกฟอร์ดนะครับ
ใบหลอดครบ
ทีมงานแฮปปี้ฟาร์ม
ใบหลอดครบ
ใบหลอดครบพอใดพอนั่นบ่มีพอ ครับผม บ่มีพอก็สิบอกว่าบ่มีพอราคาห้องเด้อาปี
ห้าครับ
ฮะ
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้า
ครับ ห้าพัน ตัวต่อ
จักเดือนนะปี
ตัวนี้สิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือน
ห้าเดือนไม่ใบมีใบมีหลอด
สาว มีใบมีหลอดครบ
ห้าเดือน ไม่มีตำหนิ
ตัวนั่นเดี๋ยวอาปีราคาอะไรเป็นไง
ตัวนั้นกับที่มื่นหาครับ
สี่หมื่นห้าลูกเต้า
ไม่มีพ่อ
ไม่มีพ่อ
บ่หูจักพ่อครับ
ครับผม ตัวนี้ความสูงประมาณ
ร้อยสามสิบห้าบวกอยู่ครับ
ตัวนั้น
ร้อยห้าสิบกว่า
ร้อยห้าสิบนะครับ
ตัวนั้นร้อยห้าสิบกว่าเนี่ยอยู่ดอก
พี่น้องมือใหม่นะครับ
ร้อยห้าสิบสองห้าสิบสามอยู่
พี่น้องมือใหม่ไอ้งัวเพิ่นบัดขาหลังขึ้นไปหอดหลังนะครับ
ครับ
ทาง ถ้าควายเพิ่นสิบัดขาหน้านะครับ ทีมงานแฮปปี้ฟาร์มนะครับ ซื้อจริงส่งจริง ขายจริงนะครับ ในตลาดซื้อขาย โคกระบือร้อยเอ็ดแล้วก็ทางเฟซนะครับ
นั่นสั้นเดียว
วันนี้ได้มาฝากสองตัวลูกออกฟอร์ดกับลูกว่ามีพอตัวละสี่หมื่นหาคู่นี้เก้าหมื่น
ครับ
ห้องไว้ให้ต่อ อ่ะพี่ผมขอเบอร์นะ
ศูนย์หกหนึ่ง หกหกหนึ่งสองแปดเจ็ดห้าครับ
ครับผมขอบคุณลาลาครับอาปีครับ